นี่มันเรื่องจริงดิ LLM ฉลาดขึ้นได้เอง ไม่ต้องเสียเวลาเทรนใหม่ แถมประสิทธิภาพพุ่งกระฉูด สแตนฟอร์ดเปิดตัว ACE Framework สุดล้ำที่ทำให้ LLM พัฒนาตัวเองได้ผ่านการปรับบริบทไม่ใช่การอัปเดตโมเดล ผลลัพธ์คือความแม่นยำเพิ่มขึ้น 10.6%ในแอป World และลดเวลาปรับตัวได้ถึง 86.9%ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย Google Maps ผนึก Gemini API AI App ไม่มั่วแล้วนะ กว่า 250 ล้านสถานที่ข้อมูลเรียลไทม์ป้อน AI ลด AI หลอนแอปแม่นยำขึ้นจริง เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเทคโนโลยี AI กำลังจะเข้ามาเปลี่ยนโลกยานยนต์แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และ Volvo กำลังจะเป็นเจ้าแรกที่นำมันมาใช้ Volvo EX60 รถยนต์ไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุด จะเป็นคันแรกในตลาดที่ติดตั้ง Google Gemini AI ผู้ช่วยเสียงอัจฉริยะระดับโลก นี่ไม่ใช่แค่การสั่งงานด้วยเสียงแบบเดิมๆ แต่มันคือการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้คุณควบคุมและเข้าถึงข้อมูลรถได้ลึกซึ้งกว่าที่เคยเป็นมาเยอะ รู้ยัง Google Messages กำลังซุ่มทำอะไรบางอย่างที่จะทำให้แชทคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ตอนนี้ Google กำลังทดสอบ AI Nano Banana ที่จะมาพร้อมกับ Gemini 2.5 Flash ให้คุณสร้างและแก้ไขรูปภาพได้ในแชทโดยตรง มันจะเน้นการแต่งรูปที่มีอยู่แล้วให้กลายเป็นมีมสุดปั่นหรือจะปรับแต่งยังไงก็ได้ บอกเลยว่าคู่แข่งอย่าง Meta AI และ Apple ต้องมีหนาว เตรียมตัวให้พร้อม Apple M5 มาแล้วแรงกว่า M4 ถึง 4 เท่าในงาน AI ชิป 3 นาโนเมตรตัวนี้อัปเกรด GPU และ Neural Engine ให้ทำงาน AI ได้เร็วขึ้นมาก พร้อมกราฟิกที่ลื่นไหลกว่าเดิม 45%มันจะอยู่ใน MacBook Pro iPad Pro และ Apple Vision Pro รุ่นใหม่ ทำให้ทุกอย่างที่คุณทำบนเครื่องเร็วขึ้นแบบก้าวกระโดด นักพัฒนา AI ฟังทางนี้ Google AI Studio เพิ่งปล่อยของเด็ดที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นเยอะ ตอนนี้มีแดชบอร์ดเรียลไทม์ดูการใช้โทเค็นได้เลย ไม่ต้องมานั่งเดาอีกต่อไป แถมมีฟีเจอร์เสียงพูดเป็นโค้ดได้ด้วยนะ มันช่วยให้คุณคุมงานได้เป๊ะขึ้น สร้างโมเดล AI ได้ไวขึ้นเยอะ ไม่ต้องเสียเวลาไปกับเรื่องจุกจิกอีกแล้ว CEO Google ยืนยัน Gemini 3 มาแน่ปีนี้ เขาบอกว่ามันจะฉลาดเป็น agent อัจฉริยะ Google เร่งเครื่องสุดๆ สู้คู่แข่ง อีลอน มัสก์ออกมาพูดเองเลยนะว่า Grok 5 เนี่ยจะเป็น AGI หรือใกล้เคียงโคตรอย เรื่องนี้มันสั่นสะเทือนวงการ AI ทั้งโลกเลยนะ มีทั้งคนตื่นเต้นและคนกังขา เพราะถ้าจริงนี่คือการพลิกโฉมหน้าเทคโนโลยีครั้งใหญ่ แต่ก็ต้องมาดูกันว่า AI ที่ว่าเนี่ยจะมาพร้อมกับความรับผิดชอบและกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนพอไหม ไม่งั้นได้วุ่นวายกันทั้งสังคมแน่ๆ Alibaba ทำได้ไงวะ ลดการใช้ GPU NVIDIA ลง 82%สำหรับโมเดล AI ด้วย Agion ระบบ Agion ตัวนี้โคตรเจ๋ง สามารถรันโมเดล AI ใหญ่ ๆ ได้พร้อมกันหลายสิบตัว แถมยังลด GPU ที่ต้องใช้จาก 1,192 เหลือแค่ 213 ตัว นี่มันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายมหาศาล และเพิ่มประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรได้แบบสุดๆ ใครจะไปคิดว่าทำได้ขนาดนี้ รู้ยัง NVIDIA ไม่ได้แค่ทำชิป แต่ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเกม AI ด้วยการซื้อ Solver นี่ไม่ใช่แค่การซื้อกิจการธรรมดา แต่เป็นการรวมซอฟต์แวร์ AI เข้ากับฮาร์ดแวร์เพื่อสร้างโรงงาน AI ที่ครบวงจร เป้าหมายคือการเพิ่มประสิทธิภาพการประมวลผล AI ให้สูงสุด ลดข้อจำกัดด้านพลังงาน และครองตลาด AI แบบเบ็ดเสร็จ นักพัฒนา AI ฟังทางนี้Kong ปล่อย SDK Volcano ที่จะทำให้การสร้าง AI Agent ระดับ Production โคตรตรงง่าย แค่ 9 บรรทัดก็เอาอยู่ มันรวม LLM หลายเจ้าใช้ Model Context Protocol ได้แบบ Native ลดโค้ดจาก100บรรทัดเหลือแค่หลักหน่วย ไม่ต้องปวดหัวกับงาน AI ซับซ้อนอีกต่อไป เพราะมันมาพร้อมฟีเจอร์ระดับ Production ครบครันจบในตัวเดียว นักพัฒนาโค้ดทั้งหลายฟังทางนี้ ปัญหาการค้นหาโค้ดที่กินเวลาคุณกว่า 10% กำลังจะหมดไปแล้วนะเว้ย Cognition กับ Windsurf ปล่อย SWE Graph AI ตัวใหม่ที่โคตรเร็วค้นหาโค้ดในโปรเจกต์ใหญ่ๆ ได้เร็วกว่าเดิมถึง 20 เท่าเลยนะ มันใช้ AI แบบพิเศษที่ทำงานพร้อมกันได้หลายอย่าง ช่วยให้นักพัฒนาทำงานได้ลื่นไหลขึ้นเยอะไม่ต้องมานั่งรออีกต่อไปแล้ว